โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี บ้านโป่ง เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ เลขที่ 31 ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี ชุมทางหาดใหญ่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 3 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the Special Express Train number 31 from Krung Thep Aphiwat to Hat Yai Junction. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 3. Thank you.
ที่สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งก็สั่งมีความสนใจขึ้นลงที่บ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถด้วยครับชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับ และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งทุกท่านมีความสนใจขึ้นลงสถานีบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถด้วยครับชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับ และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับรถจะเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถด่วนพิเศษ ทักษิณารัตน์ขบวนที่ 31 นะครับต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ มีตั๋วโดยสารรถด่วนพิเศษทักษิณนะครับขบวน 37 และ 45 นะครับรอขบวนหลังนะครับ
วันนี้31มาก่อน37นะฮะ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าสะดุดอะไรนะช้าอยู่
รถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ขบวนที่ 31 นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินในสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟก็มีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ